สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะก็จะมาสอนช้อปปิ้งนะคะคร่าวๆนะคะ แต่ก็จะพยายามให้ข้อมูลให้มากที่สุดนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้รู้วิธีการใช้แอปพลิเคชัน Jelala นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Jelala นะคะ หลังจากที่ทุกคนดาวน์โหลดสมัครจากผู้แนะนำแล้วนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วหน้านี้นะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ให้เลือกใช้ แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่อง Shopee เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นแอปยอดฮิตที่คนโหลด Jelala มาแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีคนใช้กันเยอะนะคะ ก็เข้าไปที่แอป Shopee นะคะ ใครที่ยังไม่ได้โหลดแอปมานะคะหมายถึงว่าแอป Shopee นะคะ ให้โหลดเข้ามาอยู่ในเครื่องด้วยนะคะ โหลดแอป Shopee เข้ามาอยู่ในเครื่องมือถือของคุณนะคะ แล้วก็ทำการสมัครล็อกอินเข้าไปนะคะ การสมัครแอป Shopee เนี่ยสามารถขอจากผู้นี้แนะนำได้เลย เพราะหรือว่าจะ search หาใน YouTube ก็ได้นะคะ มีวิธีสมัครเข้าแอป Shopee อยู่นะคะ พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยจะเป็นหน้านี้นะคะ ก็อ่านกฎต่างๆนะคะข้อตกลงข้อสัญญาต่างๆนะคะจ่ายวันไหนอนุมัติยังไงนะคะอ่า point เท่าไหร่นะคะ โดยประมาณนะคะทำความเข้าใจหน้านี้แล้วก็กดไปต่อนะคะแอป Shopee เนี่ยหลายๆคนเนี่ยส่วนมากก็อาจจะคิดว่าเป็นแอปที่ใช้ในการซื้อสินค้านะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีหมวดหมู่อื่นๆนะคะ ให้ใช้งานได้มากกว่านั้นสำหรับใครที่แบบอยากซื้อสินค้านะคะ ก็สามารถ search ด้านบนได้เลยอาอาจจะเป็น search ซื้อเสื้อนะคะ ซื้อเสื้อซื้อชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะขึ้นมานะคะ search หาสิ่งที่เราต้องการนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดทำการสั่งซื้อนะคะ ทีนี้สิ่งหนึ่งนะคะอ่าแนะนำว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยลองกดเข้าไปตั้งค่าต่างๆเนี่ยอ่าตรงฉันนะคะ คือมองลงมานะคะ ด้านล่างสุดแล้วที่เขียนว่าฉันนะคะ เป็นรูปตัวคนนะคะ กดเข้าไปนะคะ พอกดเข้าไปตรงนี้เนี่ยค่ะอ่าก็จะมี Shopee Pay นะคะอ่า Shopee Pay เนี่ยอยากให้ทุกคนสมัครลองสมัครกันทิ้งไว้นะคะ ก็จะเป็นอ่าการง่ายต่อการจ่ายเวลาเราสั่งซื้อสินค้านะคะ แล้วก็ลองกดเข้าไปที่ตั้งค่าบัญชีนะคะ พอกดเข้าไปที่ตั้งค่าบัญชีเนี่ย มันก็จะมีที่อยู่ของฉันตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของเรานะคะ เราสามารถตั้งไว้ว่าจะให้ไปส่งที่ไหน เดี๋ยวขอไม่กดเข้าไปนะคะ เพราะมันมีข้อมูลส่วนตัวอยู่ ก็ตั้งไว้หลาย ๆ ที่ได้เลยเป็นที่ทำงานที่บ้านนะคะ ก็เข้าไปที่ที่อยู่ของฉันตั้งทิ้งไว้ได้ แล้วดูดีๆว่าเราจะให้เขาส่งของไปที่ไหน อีกข้อมูลหนึ่งก็เป็นข้อมูลบัญชี อ่า ก็คือเป็นเกี่ยวกับบัตร เอ ที เอ็ม หรือบัตรเครดิตที่ผูกกันไว้นะคะ ก็เข้าไปตั้งตรงนี้ได้เลย แต่หลายๆสินค้าเนี่ยก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ ก็สามารถใช้บริการเก็บเงินปลายทางได้ด้วยเช่นกันค่ะ อ่า งั้นกลับมานะคะ กลับมากดไปที่รูปบ้านนะคะ หน้าแรกนะคะ ด้านล่าง ตรงนี้นะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ที่ อ่า ในทีมเราเนี่ยก็จะใช้กันบ่อยนะคะ เป็นเติมเงินจ่ายบิลนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนี้กันนะคะ อ่า ก็จะมีหัวข้อต่างๆ อย่างในภาพนะคะ อันแรกเลย เติมเงินมือถือ ใครที่ใช้มือถือแบบเติมเงินนะคะ อ่ะ เราลองกดเข้ามาดูนะคะ ก็จะมีเครือข่ายตามนี้เลยนะคะ ถ้าเครือข่ายเราตรงตามนี้เราก็สามารถกดเข้าไปได้นะคะ ก็จะมีเบอร์ พอดีเมื่อกี้เป็นเบอร์ค้างไว้นะคะ อ่า ในเครือข่ายต่างๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะคะ กดเข้าไปดู อ่า ก็จะมีสองเครือข่ายนะคะ ตอนนี้ อันนี้เป็นบัตรเติมเงินนะคะ พวกบัตรเงินสดต่างๆนะคะ บันเทิงก็จะเป็น อ่า ตั๋วหนังจองตั๋วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นบิล ตรงนี้ก็ อ่า ยอดฮิตเช่นกันนะคะ สำหรับใครที่มีบิลนะคะ สามารถใช้ อ่า ฟังก์ชันนี้ค่ะ สแกนจ่ายบิลได้ แต่เราต้องดูด้วยนะคะว่าบิลที่เรามีอยู่เนี่ย อ่า ในแอปนี้รองรับหรือเปล่านะคะ ลองกดเข้าไปดูที่บิลจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ อ่า จ่ายค่าน้ำค่าไฟก็จะมีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้านครหลวง อ่า แล้วก็การประปาส่วนภูมิภาค การประปานครหลวงนะคะ แล้วก็จะมีอีกสองที่นะคะ ถ้าเรามีที่ไหนก็จ่ายได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่มีอยู่ในนี้ก็จะไม่ได้นะคะ ต้องเป็น เป็นไปตามที่แอปนี้รองรับนะคะ ต่อไปบัตรสินเชื่อต่างๆนะคะ อ่า พวกบัตร บัตรเงินกู้ต่างๆอะค่ะ บัตรเครดิตต่างๆ ดูนะคะว่ามีแบบที่เรามีอยู่หรือเปล่า หรือว่าที่เราต้องการจะจ่ายมีโลโก้อยู่ไหมนะคะ ก็ใช้บิลสแกนได้ อ่า ถ้า ถ้ามีอยู่เนี่ยเขาก็จะรองรับนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็จะแปลว่าไม่ได้นะคะ ทุกคนไม่รองรับนะคะ แล้วก็บิลโทรคมนาคม อ่า ก็จะเป็นบิลเครือข่ายต่างๆนะคะ ในการใช้อินเทอร์เน็ตใช้มือถือนะคะ ต่อไปบิล อ่า เกี่ยวกับค่างวดรถนะคะ leasing นะคะ ก็จะมีโลโก้ตามนี้นะคะ ตามนี้เลย ถ้าไม่มีก็คือนอกเหนือจากนี้คือไม่มีนะคะ ต่อไปจ่าย อ่า เกี่ยวกับค่าบ้านต่างๆนะคะ อ่า จะเป็นหมู่บ้านต่างๆ ก็สแกนได้เช่นกันค่ะ กดเข้าไปนะคะ มันก็จะมีเป็นหน้าจอให้สแกนนะคะ อ่า อีกบิลหนึ่งเป็นบิลการศึกษานะคะ อ่า ก็ตามนี้เลยค่ะ มหาลัยต่างๆ ส่วนบิลอื่นๆนะคะ อ่า ก็จะมีบิลประกันค่ะ บิลประกัน แต่ละที่นะคะ เขาใช้สแกนได้เช่นกันค่ะ ก็วันนี้ วันนี้แนะนำแค่เพียงหน้านี้นะคะ เพราะเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะคะ ยังไงก็ลองโหลดใช้กันดูนะคะทุกคน